ทบต่อระดับภูมิภาคและระดับประเทศ และเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้บริหารยุคใหม่ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ได้มุ่งเน้นการถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการบริหารธุรกิจในทุกมิติ ผ่านคณาจารย์ผู้มากด้วยประสบการณ์
ท่านวิทยากร ดรไพลินชูโชติถาวร ประธานกรรมการบริษัทโกลบอลพาวเวอร์เอเนจีจำกัด ดรวีริศอมรปาน ผู้ว่าการ
แล้วก็ในรูปถัดไปนะคะ ขอเชิญ ขออนุญาตเชิญท่านรองคณบดีทั้งสองท่านขึ้นบนเวทีด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ไม่กี่วันมานี้เนี่ยนะฮะไอ้โปรแกรมใหม่ที่เรียกว่า ChatGPT ออกมาเนี่ยปรากฏว่าผมอ่านข่าวในเมืองนอกนะครับร้อยละหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยพูดถึงแต่โปรแกรมตัวนี้ ทีนี้อย่าง ChatGPT ออกมาเนี่ยทำให้วงการศึกษาวงการอะไรต่างๆวุ่นวายมากนะฮะเพราะว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันมาได้ไกลมาก ดังนั้นโลกพรุ่งนี้มะรืนนี้มันจะถูกผลักดันด้วยปัญญาประดิษฐ์ทั้งสิ้น ดังนั้นมันเป็นโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงโลกแห่งนวัตกรรม แล้วเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างมากเลยที่จะต้องรองรับมันแค่โปรแกรมใหม่ที่ชื่อปัญญาประดิษฐ์นี้ออกมานะครับจะเกิด disruption ใหญ่อย่างเช่นหลายคนพูดว่า Google เนี่ยสักปีหน้าก็จะไม่มีแล้วนะฮะ Search Engine เนี่ยจะถูกแทนที่โดย ChatGPT เด็กเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยต่อไปเนี่ยครูจะถูก disrupt นะฮะอันอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแน่แล้วนะแต่ว่าผมอยู่นิสิตวิศวะรุ่นแรกที่เขาอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขในห้องสอบ
เกี่ยวกับ ChatGPT เป็นนะครับ แล้วก็วิทยากรทุกท่านที่ได้ให้เวลาค่ามามาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ครับ